สวัสดีครับผมซูชินะครับ วันนี้ผมจะมาเล่าเรื่อง กำเนิดพระรามเรื่องรามเกียรติ์นะฮะ มารับชมกันเลยครับผม เริ่มเรื่องมาจากท้าวทศรถที่มีพระมเหสีทั้งหมด3องค์ ซึ่งทั้ง3องค์ยังไม่มีพระโอรส พระท้าวทศรถเลยให้ม้าเร็วไปเชิญฤาษีมาเพื่อทำพิธีขอลูกจากเหล่าเทวดา หลังจากนั้นม้าเร็วก็ได้ไปเชิญฤาษีมา5ตนเพื่อทำพิธีเหล่าฤาษีทั้ง5ตนได้ขอให้สร้างลานพิธี หลังจากสร้างเสร็จ ก็ได้ทำการ จุดกองไฟขนาดใหญ่แล้วก็ได้สวดมนต์ภาวนารอบกองไฟนั้น จนพระอิศวรเห็นเลยได้ประทานเลยได้ให้พระนารายณ์กับมเหสีของ พระนารายณ์ลงไปเกิด แล้วกลับไปที่ฤาษีระหว่างที่เหล่าฤาษีทั้ง5ตนกำลังสวดมนต์ภาวนาจู่ๆก็มียักษ์ตัวหนึ่งพุ่งขึ้นมาถือถาดทอง มีข้าวทิพย์อยู่ทั้งหมด4ก้อนกลิ่นหอมไปทั้งแผ่นดิน จนไปถึงกรุงลงกานางมณโฑ ได้กลิ่นก็อยากกินมากๆเลยสั่ง ให้นางกันตนาสูรไปบินตามกลิ่นหอมนั่นไปนางกันตนาสูรก็ได้บินตามกลิ่นหอมไปจนถึงลานพิธีและได้โฉบข้าวทิพย์ มาครึ่งก้อนแล้วก็บินกลับไปที่กรุงลงกา หลังจากนั้นเหล่ามเหสีทั้งสามของท้าวทศรถก็ได้เสวยข้าวทิพย์ ทั้งสี่ก้อนเหลืออีกหนึ่งก้อนเหลือแค่ครึ่งก้อน หลังจากนั้นไม่กี่เดือนเหล่ามเหสีทั้งสามองค์ของท้าวทศรถก็ได้ให้ประสูติออกมา ทั้งพระโอรสทั้งหมด4องค์ มี พระรามซึ่งเป็นพระนารายณ์อวตาร แล้วก็มีพระลักษณ์ พระพรตพระสัตรุด โอเคจบแล้วนะครับสวัสดีครับ